คนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะ การที่เรามีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเราจะสิ้นไร้ไม้ตอกไปซะทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้เป็นกิจกรรมวันหยุดของปลวกน้อยหรือว่าของแมงเป้นั่นเองนะจ๊ะ วันธรรมดาค่ะ เปิดร้านนวดนะจ๊ะ เป็นเจ้าของร้านเองซักผ้าอะไรเสร็จหมดเรียบร้อย เวลาว่างของเป้นะคะ เป้จะเอามาขายของออนไลน์ค่ะ คือจริงๆแล้วไม่ได้ขายจริงจังหรอกเพราะว่าไม่มีเวลานะคะแต่ถ้าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบเออ มันไม่ยุ่งยากกับชีวิตมากนักก็จะเอามาโพสต์ใน Facebook ขายค่ะ เรามองว่าการที่เราเล่นโซเชียลเนี่ยก็คือจะต้องหารายได้จากตรงนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นรายได้เงินน้อยเงินร้อยเงินสิบเอาหมดจ้ะ เพราะว่าเราเกิดมาต้องพึ่งพาตัวเองนะจ๊ะทุกคน อย่างที่บอกแหละว่าบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับเป้เองนะ เป้จะใช้เวลาทุกวินาทีให้มันมีค่าจริงๆค่ะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆเลยทุกคน แต่ว่าเรามาถึงจุดที่ว่าเราเคยล้มมาแล้ว แล้วเรากำลังลุกขึ้นยืน แล้วเราก็กำลังต่อสู้กับชีวิตของเราอยู่นั่นเองนะจ๊ะ เราเหนื่อยได้ แต่ว่าพักแป๊บเดียวมันก็หายเหนื่อยค่ะ แต่ตอนที่เราไม่มีเงินไม่มีกินหรือว่าเราอยากกินอะไรดีๆ แล้วแบบนั่งมองคนอื่นเขากินหรือแบบไม่มีปัญญาไปซื้อกินนั่นคือแบบบอกเลยสุดๆของชีวิตแล้วค่ะ อย่างที่เป้เคยเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะว่าเป้เคยล้มจนแบบไม่มีเงินซื้อไข่ไก่กินมันมันมันถึงจุดที่แบบสุดๆแล้ว แล้วก็บอกกับตัวเองทุกๆวันค่ะว่าเราจะขยันเราจะไม่พลาดอีก และเราก็จะไม่จนหรือว่าจะไม่อดอยากแบบที่ผ่านมาอีกแล้วจ้ะ